อืมสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิย่างออกไปซื้อของให้เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยสิถ่ายหมู่บ้านให้นำ ย่างไป ตากแดดไปนี่ล่ะ มื้อนี้แดดแดด ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั่วโลกทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ คุณหมู่ป้าเดือนย่างไปล่ะ ป้าเดือนก็สิอั่น ย่างไปอั่น ให้เบิ่งหมู่บ้านไปนำเนาะค่ะเนาะป้าเดือนสิย่างโค้งไปพู้นน่ะ หมู่ป้าเดือนไปล่ะ ป้าเดือนสิถ่ายหมู่บ้านนำถนนกว้างกว้างมันแดด พุ่นน่ะ มันแดดคัก แดดคักแดดแน่ อืมบ่แม่นต้นมะกรูดบ่ต้นมะนาว ต้นมะกรูด ต้นมะกรูด
น้ำมันตามหมดมันแตกเนาะ
แม่น มาเบิ่งเด้อค่ะว่าบ้านมีแต่หลังบักใหญ่ หลังใหญ่ๆ อันตึกสูงๆอันตึกอิหยังวะน่ะ บ่รู้ดอกเนาะ นี่ล่ะยามยามมันเฮามายามมื้อเว็นจั่งซี้ ต้นไม้ก็เหี่ยวคือกันกับของใหญ่ของใหญ่ขนาดรดน้ำซุเช้าซุแลงก็ยังเหี่ยวอยู่ เหี่ยวคักเหี่ยวแหน่ ฮะ โอ้ดอกอันนั้น ดอกอันเขาเอิ้นดอกอิหยังเนาะ
เพชรนี่
เออกระบองเพชร แม่นบ่ พาใหญ่ว่าไปตัว <laughs> เห็นมันเป็นหนามเต็นเอ้ยกระบองเพชรเด้ อันนี้ต้นฝิ่นเด้นี่เพราะว่าสมัยแต่กี้อั่น นี่ยายว่าต้นฝิ่นคักๆนะ แต่กี้ยายเคยเอาไปปลูกเรือนลูกยายกินอีลูกยายเมาเกือบตายแม่นี่ได้จนพาลูกไปโรงพยาบาล ลูกยายเป็นเด็กน้อยบ่รู้จักความพากันมาเด็ดกินแหม ยายก็ว่าแม่นดอกไม้บ่รู้จักฮอดต้นฝิ่น พอเอาไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นละว่าต้นฝิ่นเลยพากันถอน เอาผู้ใด เอา โอ้ย น้องชายใหญ่แม่จั่งใดจั่งค่อยเอาอั่น รูปมาหลายให้ เบิ่งอันอันนั้นปาดเผิงยังวันหนีไปไสเนาะบ่นเผิงดอกแม่นมิ่มติบ่
มันนิ่มมันมันนั่นแล้วมันมันมันนั่นแล้ว
มันล่างติ
มันไม่
จ้า
ไม่มีตัวแล้ว
เบิ่งดู พุ่นน่ะ
อืม
นายกาส่งรูปมา โอ้ย บัดมือเฮาบอกให้ส่งบ่ส่งบัดมือนี่ไปส่งติ๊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 ง เขาอั่นโทรศัพท์ใหญ่เบิดแล้วบัดนี้
มาทำไมอ่ะ
นี่แม่ดอกอันนี้แม่ดอกเฟื่องฟ้าซะมาต้นใหญ่ต้นไทรคักแท้
เขาบ่ตัดเนาะ
บ้านเขาเจ้าคือยังบ่มีคนอยู่เนาะมันด้านต้นไม้ขึ้นแม่คือกันกับในหนังเนาะ คุณแม่ในต้นไม้ขึ้นกำแพงหัวเบิดแม่เนาะ ขึ้นฮอดกำแพงเฮียนบ่แม่นกำแพงหัวเนาะเฮียนเฮียนเขาเจ้าเนาะ แม่นบ่ นี่แม่ต้นดอกอีหยังสีม่วงๆนี่แหม ยายก็บ่รู้จักคือกันนะดอกอีหยังสีม่วงเออสีงามแต่ละเนาะดอกสีม่วง มีหมากอันนั้นบ่เอาเอื้อยไปปลูกไว้คือบ่เกิดว่ะ
จ้ะ
อันหมากอันอัน
นกกระปูมันก็ขึ้น
อืม คือแม่นยายหลงหม้องก็บ่รู้
ต้นยานั่ง
หมากยานางแหมเอาไปปลูกไว้คือแม่นยายหลงหม้องว่าซั่นล่ะ
มันล้นขึ้นบนละต้น
อืมมันมีเบี้ยน้อยบ่ไปส่องเบิ่งเนาะ
อืม นี่เด็ก
ไป
อันนี้เดี๋ยวมันกำลังให้มันสุกก่อนได้เยอะ
โอ
ให้มันสุกก่อนให้มันสุก
้ อืม
อันนี้เดี๋ยวเบี้ยหน่อยนี่เด็ก
ใช่ล่ะ
นี่เด็ก
ผมเอ้ยอย่าไปดึงจังซั่น ดึงซั่นน่ะขาดตัวเนาะมันจักแนวเฮ็ดนี่ อันนี้ยายได้หลายต้นอยู่นี่
อืม
นั่นมาส่งมาอีกแล้ว อันนี้ต้นอิหยังก่อนนี่ไหม ง่วงตั้งติ
ม่วงสอง
ปาดคืองามเนาะ
อุ้ยบางงามเหรอจัง
ฮะ
งามมันต้องสั้นขึ้น
เอามันก็งอลงแม่ง่วงสร้างก็งอลงแม่ก็งามปานนี้ เว้าอุ้ยเว้ยตกใจเบิด
คุณนะพ่วงเป็นพ่วงนี่เป็น ต้นต้นตาลโอ้มันต้น
ต้นตาว
ต้นตาว
ต้นตาวเอิ้นต้นตาวนี่อันนี้ต้นตาว
พ่วงมันงามเนาะ
แม่นเขาเอิ้นต้นตาว
เออ
เขา เขาให้ยายมาซื้อนมนำเด้มื้อนี้ นี่ล่ะต้นอันนี้ล่ะที่มันปลิวใส่อันให้คนลูกยายไปปลูกไว้ให้ก็ไว้จักต้น
ทั้งที่ก็มีต้นใหญ่แล้วแต่กี้ต้นน้อยๆเนาะ
เออ มันปลูกไว้
จะให้เขาตัดปลายมันลงนะเขาคือบ่มาแต่ง
นี่เนาะ
อืม
เบิ่งหมู่บ้านกว้างกว้างเนาะ
มักหนทางมันกว้างนี่เนาะ
อืมมันมีตั้งแต่ ระดับแนวหน้าประเทศไทยมาอยู่เนาะ แต่ผู้รวยๆ เนี่ยดีตัว นี่อีกข้างหนึ่งมีตั้งแต่นั่นดอกไม้งามงามมึงดู พระเจ้าปลูกไว้มีแต่ดอกไม้งาม อันนี้ต้นมะขาม อันนี้ต้นตีนเป็ด เนี่ยต้นตีนเป็ดจังซี่อยู่หน้าดงใหญ่หลายหลายนะ ตะกี้ พระเจ้ามาปลูกตะกี้มันมีตั้งแต่อยู่ตามทงตามทาเดี๋ยวนี้เขามาอยู่ในเมืองหมดแล้ว เมืองในถนนซอยนี่ก็กว้างกว้าง ถ้าทั่วหมู่บ้านเลยค่ะเด้อหมู่บ้าน หมู่บ้านในกรุงเทพ หลังกระทรวงการคลัง หมู่บ้านใหญ่อยู่เด้เนี่ย อืมห้องอาหารเก่าติ มีเคาน์เตอร์เบียร์นำ เป็นห้องอาหารเก่า เขาเจ้าห้างแล้ว โอ้หมักนาว หยอดหมักนาวโผล่มาหาพี่ อันนี้อีกซอยหนึ่ง ซอยนี้ไปทะลุพูน ซอยนี้ไปทะลุ ออกไปอีกทางหนึ่ง ต้นนี้ก็ โอ้อันนี้เขาเจ้ามีห้องว่างให้เช่านำต้น
ดอกเรา ดอกเรา
ดอกหยัง
ดอกเหล้าบานเฮานี่
เอ้าแม่นบ่
เออแม่น
ดอกเหล้ามันเป็นจั่งซี้ติดอกเหล้า โอ้หม้องนี้เขาเจ้ามีห้องให้คนเช่านำ เขาเจ้าสิเช่าแพงอยู่เดะเนาะ สองพันบ่หม้องนี้ สองพันถึงสี่พัน โอ้ในหมู่บ้านนี่ก็มีหม้องให้คนเช่าตัวนี้แหม ป๊าดตึกข้างหน้าแม่นอิหยังน่ะคือยังเป็นหอคอยขึ้นไปสูงแท้ <laughs> เบิ่งแหน่ต้นไม้ต้นไหลขึ้นไปอยู่เทิงเบิดนงแหน่
มีงูนั่นแหละเนาะ
เออเป็นตานั่นให้โอ้ ตึกเก่าบ่มีคนอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
มีงูดิ มีงูเลยเนาะ
เบิ่งแหน่เขาเจ้าละเฮ็ดนั่นต้นไม้ขึ้นไปฮอดสูงๆเทิงดาดฟ้าก็มีหั่น
ต้นงาม
อืม มันมีคนอยู่บ่ล่ะเรือนหลังนี้สมัติ มีแต่ต้นไม้ อืม อย่านางหลายเนาะ เอ้าหม้องนี้มีคนคนอยู่บ่เขาเจ้าก็ยังปลูกต้นไม้ต้นไหลเต็มหัวจั่งซี้เนาะ เรือนมีแต่หลังงามๆบ่มีคนอยู่ดอกที่เพิ่นติดป้ายไว้ เบิ่งแหน่ แต่มาถ่ายทำภาพยนตร์เนาะเป็นจั่งซี้เนาะ เบิ่งแหน่ตึกอิหยังจั่งค่อยสูงคักให้เป็นบันไดขึ้นไปวู้ยเบิ่งแหน่ ให้เบิ่งตึก เออแต่มีงูมีเหยี่ยวไหม แต่สิมีคนเฝ้าอยู่ล่ะเนาะ แต่คือมีต้นไม้หลายตรงนี้ มีอยู่ดอกมีคนอยู่อยู่ นั่นรถ
มีเหรอเนาะ
อืมแต่ว่าเขาเจ้าหั้งมักแบบนี้เนาะ
ซอยหนึ่งตัวนี้แยกนี่ซอยหนึ่ง
ฮะซอยหนึ่งสิ
อืมซอยหนึ่ง
ป้าเขาเจ้าคือเฮ็ดดีแต่เรือนมีต้นไม้เปิดขึ้นไปฮอดพุ่นเนาะ ขึ้นไปฮอดตึกสูงๆพุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ต้นไม้ เบิ่งซอยกัน มันคือจัดงามคักแท้
ทะลุไปก็คือซอยเอ่อพระรามหกถนนพระรามหกแยก
เด้
ดอกอันนี้งามเลย
อืมแต่ยายมาผู้เดียวยายหลงซอยเด้ยายกลับคืนบ่ถูกเลยนะ
อืม
เอาอีหลีมื้อนั้นยายมาถ่ายคลิปผู้เดียวยายหลงซอย
บรรยากาศ
อืม หลงอีหลียังว่ายายขี้ลืมมื้อหยัง ยายอันอันเป็นคือหนูล่ะไปป้องใดก็ไปแต่ป้องนั้น คันไปผิดซอยล่ะหลงรถแต่พ่อยายบ่ใครไปทางไหนแต่พ่อยายหลงเก่ง
ต้นไม้นั้นมันก็ตัด ดี
อืม นี่นี่นี่ต้นนี่ล่ะที่คุณหมอปลูกอยู่มันเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นอยากให้มันใหญ่จั่งซี้ล่ะ ที่เราปลูกอยู่อั่นหัวใหญ่นะ
โอ้ยหมกม่วง
แต่ว่าอันนี้มันเฒ่าแล้วมันเลยใบใหญ่เนาะ
อืม
มะม่วงก็เฒ่าแล้วมะม่วงหลายปีแล้วเป็นต้นนั่นหมดแล้ว เอานี่ดิซอยพิบูลพัฒนาหนึ่งไหม
นึกว่าซอยหนึ่ง
เออ
มีเครื่องตัน
เออทางตัน ออกไปพุ่นก็จะนั่นเนาะ
อืม
ที่มันทะลุหัว มันเป็นทางตัน ถ้าอยู่เขายังจงทางให้กันเที่ยวอยู่เนาะ
อืม
ทางตัน
มีต้นบักตองต้นบักไงเนาะ
เออ อยู่ตั้งแต่คู่บ้านคู่เมืองพุ่นติในต้นบักตองว่าใหญ่
ต้นบักฮุงก็จังเฮียนใหญ่เลยต้นนี้
เออ ใหญ่สุดรูดซื่อๆบ่เป็นหยังบ่มี คันเป็นดอกมาจั่งซี้กระรอกก็มากัดกินเบิด
อืม
เอื้อยเบิ่งหั่นนี่เอื้อยปลูกใหม่กำลังเป็นดอกอยู่เดี๋ยวนี้กำลังเป็นหน่วยน้อย เอื้อยสิเอานั่นไปแขวนไว้อีกอยู่จักกล้วยกะรอกก็บ่กิน
เออกล้วยพันธุ์นี้บ่เคยเห็นเนาะ นี่แม่ต้นแดงๆจั่งซี้แหมเอื้อย
อุ้ย กล้วยอิหยังคือสีอั่นอันอันคือกันกับข้าวก่ำแต่หั้น
อือเนาะ
บ่แม่นกล้วยข้าวก่ำติเนาะ
อืม
เออกล้วยแปลกๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันเด้อก้านก็สีคือข้าวก่ำนี่มึงนี่ สีก่ำๆกล้วยข้าวก่ำติ บ่เห็นหน่วยมันเนาะมันเป็นแต่ต้นมันซื่อ
อืม
ที่เป็นกล้วยข้าวก่ำน่ะท่า
อืมคือจั่งบ้านร้างเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
ฮะบ่มีคนอยู่ติ
มันได้มีคนอยู่อยู่นั่นเด้
โอ้มีคนอยู่อยู่
แต่รกเนาะ
เออเขาเจ้าตัดต้นไม้ถิ่มต้น แต่กี้ใหญ่มาต้นไม้สูงอยู่นี่ว่าแต่ตัดใหม่ๆ
อืม รถดีเจภูมิ
เอานี่เด้ ออกมาทะลุอันกันกับบัดนี้อ้อ ไปไปมาๆก็อยู่หม้องใกล้เฮาอยู่ตั่วล่ะเนาะ
ไอ้หง
ไป ไปมาไส
ไอ้หง
ไปหยังมา ฮะ ย่างถ่ายคลิป ไปไสมา โอ้
บ้านหลังนี้คือเรือนร้างเนาะหล่ะเนาะ
ย่างทั่วหมู่บ้านอืมมีคน
บ้านร้างเนาะ
มีคนอยู่อยู่
อ๋อเหรอ
แต่พ่อเขาเจ้าตัดต้นบักม่วงถิ่มแล้วเนาะ
ไม่ใช่ซื้อของแบบ
อืม
ไม่ใช่เลย
อยากกินอยู่หมกปลาซิว เอาต้นนี้หยังคืองามทีนี้ นี่ต้นนี้หยังเนาะ
คือต้นนั้นน่ะอิหยังเฮ็ดเป็นเขาบ่ให้มันบานออกเนาะ
เออเขาบ่ให้มันบานออก หนามมันคมๆเด้หนามมันคมๆอันนี้ยังค่อยเป็นต้นนั่น ขามป้อม ต้นมะขามแปร อันบ้านบ้านเฮาอันเอิ้นต้นขามแปรภาษาไทยเอิ้นต้นหยังเกาะ ต้นหยัง รู้จักบ่ ฮะ มันคืองามแต่ว่าเดี๋ยวมันก็บานเนาะ
อืมนะ
ป๊าดคือกันกับกี้อั่นสร้อยเนาะ
อืม
นี่มันบานแล้วมันสิเป็นจั่งซี้
อืม
อันที่บ่ทันบานมันเป็นจั่งซี้แล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกัน <laughs> งามงาม นี่บานแล้วเป็นสีชมพู คือกันกับกี้ใส่สร้อยนี่มั้งเนี่ยโอ้งามคัก นี่เห็นบ่เป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่น่ะ เบิ่งนำกัน อันต้นนั้นคืองามแท้นะ
ต้นเข็ม
บ่บ่แม่นต้นอันนั้นแหมอันแดงๆแหม
ต้นเข็ม นั่นล่ะต้นแดงๆต้นเข็ม โอ้บ่แม่น
อ๋อ
ต้นอิหยังวะ โป๊ยเซียน
เออโป๊ยเซียน เอ้าต้นนี้คืองามแท้ล่ะเบิ่งแหน่ นี่แหมอ้าวคืออยากได้ไปปลูกบ้านแต่นี่แหม สิไปปลูกอันอันอัน นั่นได้ไว้ได้เดะเนาะ
อืม
โอ้ยแต่อยากขอเจ้าของบ้านเพิ่นตัดถิ้มหลายแล้วเบิ่งแหน่ ป๊าดคืองามแท้เนาะเบิ่งแหน่ ลายงามงามพี่น้องมาเบิ่งช่วยกันเด้อ ป้าเดือนบ่เห็นเจ้าของบ้านคันเห็นเจ้าของบ้านป้าเดือนสิขออยู่เบิ่งเขาเจ้าตัดถิ้มหลายอยู่ เขาเจ้าตัดถิ้มอยู่เลาะหมู่นี้ เอองามคักงามแน่ ใบด่างลายงามงามหมู่นี้ ลายคักลายแหน่ให้ลายงามคัก หลีกรถเพิ่นรถสิตำเอา นี่ออกไปข้างหน้าถนนข้างหน้านี่ถนนพระรามหก ป๊าดเพิ่นปลูกหมากพริกคืองามคักแท้เนาะ ป๊าดเบิ่งดูเพิ่นปลูกไว้ข้างเรือนงามคักให้ เบิ่งหมากพริกเพิ่นดกดกพู้น หมากพริกดกคักดกแหน่ เพิ่นปลูกไว้ งามคัก แต่บ้านนี้เพิ่นขยันขยันเดะ เอื้อยเห็นมายามใดอั่น ฮะ
ต้นกระบองเพชร
โอ้ต้นกระบองเพชร เอื้อยตกใจเบิดเห็นว่าแม่น <laughs> หมาเขาเจ้าของ <laughs>
มันมองของ ถ้าน่ะไปถ่ายต้นกระบองเพชรมันมันงามดี
เอาเอาอันเอาจบคลิปเท่านี้ล่ะเด้อซั้นน่ะ
โอ้ยเออเดี๋ยวไปที่ตรงนั้น
ฮะ
ตรงตรงต้นกระบองเพชรน่ะเจ้
ติ
อืม ตรงต้นกระบองเพชรน่ะพูดน่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะกระจกมันพูน
ไปจบพู้นไปจบหน้าทางพู้นเนาะ
เออ
โอ้หาถ่ายต้นกระบองเพชรให้เพิ่นเบิ่งก่อนซั้น ป๊าดเขาเจ้าปลูกต้นกระบอง เขาเจ้าเอิ้นต้นกระบองเพชรติบ่แม่นต้นนั้นน่ะนั่นติ ฮะ ต้นกระบองเพชรแม่นบ่
เออ
โอ้มาเบิ่งต้นกระบองเพชรเพิ่นปลูกไว้งามงามแน่นเอียดเลยมึงเนี่ยงามคักงามแน่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ให้เบิ่งงามๆต้น
เจ้
ต้นกระบองเพชร
สวยเนาะ
สวย
ตรงต้นโมกอยู่จากกลางๆนี่
อืม ป๊าดต้นกระบองเพชรเพิ่นปลูกไว้แน่นคักเนาะ
อืม
อันเขาเจ้าว่าปลูกบ่ต้องรดน้ำเดะนะ
แม่น
บ่ต้องรดน้ำมันก็ขึ้นเองเพราะว่ามันอยู่ดินทรายเขาเจ้าเอาทรายมาใส่ใส่ได้บ่เนาะ เบิ่งงามคักงามแหน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งช่วยกันเบิ่งงามคักงามแหน่ งามคัก ต้นกระบองเพชร
จบที่ก็เลย
ประเด็นก็สิจบคลิปตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อให้เบิ่งต้นกระบองเพชรขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทั่วโลก ให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ตอนนี้ก่อนประเด็นเสียน ไปซื้อนมให้เพิ่นแล้วบัดนี้ ประเด็นสิให้เบิ่งประเด็น สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ ทุกคน มาให้กำลังใจประเดือนเพื่อนใหม่ก็ขออั่น คือเพิ่นว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าทำมาค้าขึ้น กินบ่บกจกละวง บุญบารมีคุ้มครอง ขอให้เจริญ ในหน้าที่การงานเบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ